คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บ้านหนองบัวตำบล ป่าคานะครับที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับชาวบ้านนะครับจะต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจรแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่ระดับน้ำท่วมขังเริ่มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ บริเวณจุดนี้บางจุดนะครับชาวบ้านบอกว่าท่วมสูงถึง2 เมตรเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ นี่ชาวบ้านเวลาจะเข้าออกหมู่บ้านอย่างเรือลำนี้นะครับก็จะใช้เรือเป็นพาหนะในการเข้าออก บ้านหลายหลังนะครับเริ่มที่จะมีน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ชั้นเดียวอย่างเช่นบ้านหลังนี้อาศัยอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนบ้านอื่นๆนะครับก็อาจจะมียกสูงขึ้นบ้างนะครับ นี่ครับเห็นด้านโน้นนะครับ การจะออกมา ซื้อข้าวซื้อของก็จะใช้เรือนะครับ น้ำที่อำเภอท่าวังผานะครับ ปีนี้ฝนตกต่อเนื่องหลายวันครับแล้วก็น้ำทำให้น้ำค่อยๆท่วมแล้วก็ท่วม2 วันแล้วนะครับปกติน้ำจะมาอยู่ไม่นานนะครับแล้วก็ค่อยๆลดแต่ว่าตอนนี้น้ำค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นสี แดงเข้มแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นวิถีของชาวบ้านที่ปรับตัวอยู่กับน้ำที่สถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้ครับ